สวดมนต์ให้ทำบุญกันเต็มที่
สวัสดีครับ เมื่อเดี๋ยวมา แห่พระนะครับ
ทำบุญแบบบ่เกรงอกเกรงใจ
แห่พระวันสงกรานต์นะครับ วันสงกรานต์ครับเมื่อ
นะครับ ตามกำลังศรัทธา
ของ บ้านปงไห้ของเฮานะครับ
มวลเซินตามประเพณี
วันนี้มื้อนี้เป็นแห่พระนะครับแห่พระ
ขอให้พี่น้องเฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญกันสุขสุขคนเด้อ
แห่พระรอบบ้านนะครับ
อ่าฮดน้ำก็ให้เปียก
อยู่บ้านปงไห้นะครับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อ่า
เตรียมขบวน
ให้เย็น
เตรียมตัวนะครับประมาณบ่ายสองโมงก็จะ
อย่าให้ฮ้อน นะครับ อ่าให้หายเคราะห์หายโศกหายเข็น
เริ่ม บรรเลงนะครับเริ่มแห่กันนะครับ
อ่าก็นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ อ่าขึ้น อ่า ขึ้นรถนะครับก็จะได้ นำขบวน อ่าพระ เจ้าพระสงฆ์ แห่ง อ่าทั้งสองวัดสองอารามนะครับไปยัง ชุมชนหมู่บ้านทั้ง สามสี่ชุมชนนะครับให้พี่น้องเข้าได้
ครับตอนนี้เพิ่งกำลัง
ในวัดในสงฆ์พระคุณเจ้าในวัดในสงฆ์พระพุทธรูป
จัดเตรียมสถานที่นะครับจัดเตรียมรถเตรียมล่านะครับเพื่อจะได้
นะครับ ซึ่งทีมงาน
ออกไปแห่รอบบ้านนะครับ
คณะกรรมการ
ครับเมื่อนี้มาม่วนๆกันครับ
ทั้ง
ทั้งบ้านปงไห้
สามที่ชุมชนนะครับ
นะครับบ้านปงไห้เซกาเฮานะครับ
เลย แห่ไปในขบวนเดียวกันนี้นะครับ
บึงกาฬนะครับ มาม่วนๆกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับ ขบวนแห่พระของ บาทบอกให้นะครับเริ่มเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ บ่ายสองโมงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องเอากล้อง คนรอ ครับขบวนก็เริ่ม เคลื่อนออกมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เริ่มเคลื่อนออกมาแล้วนะครับจะไปตั้งขบวนอยู่ นะครับจุดกลางบ้านนะครับเนาะ นะครับขบวนของรถ ของพระสงฆ์นะครับก็เริ่มเคลื่อนออกมาแล้วนะครับ อ้าวอ้าวเอาเลยเอาเลยม้วนม้วนม้วนโอ้นะเก่งเก่งเก่ง นะครับมา แห่พระน้องกันนะครับสงกรานต์มือวันที่สิบห้านะครับเมื่อนี้ครับ สิบห้าเมษายนนะครับ มวนมวนนะครับมวนมวน มวนกันครับมวนมวนมาเนี่ย ตามมาด้วยรถเครื่องเสียงนะครับรถเครื่องเสียงประจำหมู่บ้านนะครับ เสียงดังดีนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับ เครื่องเสียงประจำหมู่บ้านของบ้านป่งไฮเฮานะครับ
สำหรับตอนนี้นะครับ ขบวน แห่พระตุนสงกรานต์ แห่งชุมชนป่งไฮนะครับ ตอนนี้กำลัง เคลื่อนขบวนเคลื่อนย้าย เข้าสู่ชุมชนนะครับ มุ่งหน้าเข้าไปขอเรียนเชิญ บรรดาญาติพี่น้อง นะครับเข้าได้ เตรียมน้ำอบน้ำหอม วัตถุปัจจัยไทยทาน นะครับ มาหดมาสง ซึ่งขบวนคณะนะครับจะเป็น พระคุณเจ้า
นะครับขบวนแห่ เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตามหมู่บ้านของเฮานะครับม่วนนะครับเมื่อนี้
เชิญญาติพี่น้องเขาเด้อนะครับอ่าทั้ง อ่าบ้านนอกบ้านใน เรื่องในหัวนะครับ ออกมา อ่า คนส่งลูกส่งหลานส่งพระคุณเจ้านะครับ จะได้
ขบวนแห่มาเรื่อยๆนะครับขบวนแห่นะครับ มือนี้มือม้วนนะครับ บันทึกภาพให้ พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ
เขาแย่งเสียงไว้แล้ว
ยัง
คุณตุนนันคุณทำอะไรคุณตุนนัน
อ้าวก็ถ่ายภาพบันทึกภาพไว้
ถามมา
ทำไมไม่ลงมา สามารถที่หรอกบังมันน่ะนะ เอาถ่ายเอาผู้ใหญ่บ้านนี่ รอๆเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านคนเก่งเขาเนี่ย อันนี้แม่แม่ผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับนะ
ลูกไส้ก็ได้
บ้านทุ่งเจริญนะครับนี่ครับพ่อผู้ใหญ่บ้านเพื่อนนะครับ
เอาว่าเครื่องเสียงหนวดร่างหนึ่ง
ก็จะเฮ็ดยิบสันนี่เฮ็ดได้ตังค์มันเลยได้ยัง
ครับก็ เอาคลิปสั้นเฮ็ดใกล้ตังเอาคลิปสั้น
เฮ็ดจังซั่น
อันนี้ไม่คลิปเงา
โอเคไล่ตังค์ก็ได้
คลิปอันนี้คลิปเงาไล่
อันนี้เข้าไปบ้านไหนก็พอแต่กันเนาะบ้านนี่เนาะ ไปไหวไปอยู่ทางเทือกมิแต่ไทยบ้านของอย่างนี้เลย
บ้านปงให้อันนี้ครับมวนมวนครับมวนมวนนี่ครับ
โอ้ยกูอยากเสียงเสียงเด้อ พระกับข้าวก็เคียงมานี่พระนะ
ไอ้ฟ้าละลาไปหาอยู่วัด
เครื่อง
ไปยืนแบบไหน
เอาเย็นๆสุ่มซ้ำสุ่มซ้ำ นะครับ น้ำ น้ำจะบ่เพียงพอแล้ว น้ำจะบ่เพียงพอแล้วไหลคอยแล้ว
เอาฮ้อนนี่เอวฮ้อนเอาฮ้อนเอวบัดบ่ให้บ่มีเอวอ่อน
มวนๆครับมวนๆ นะครับ
ไอ้ยังเรื่อง
นะครับเมื่อนี้แห่พระนะครับ เมื่อนี้แห่พระนะครับบ้านปงให้นะครับ สุ่มซ้ำสุ่มซ้ำเย็นๆนะครับ ช่วงบ่ายสองบ่ายสาม
เอาเป็นอย่างนะครับ
อ้าวโอ้คือเย็นแห้งแท้
เออ ญาติพี่น้องเฮานะครับบ้านไก่
จนสะเดิด
ได้แค่นาทีละ
เพื่อนเคียงบ้านไก่ติดติดกัน
ฮะ
ได้นาทีละ
ตามหัวตามห้าว
แปดยัง
บอกลูกบอกหลาน
เก่าเก่าใน
เก้าเราพอละ
เอาดอกไม้
เก่าสิบวิ
เอาปิดคลิปนะปิดคลิปนะ
ธูปเทียนเอาเอาน้ำนะครับ
ฮะ
ปิดคลิปไปนะนั่นเนาะ
ออกมาวัดมาสองอันเชิญขบวนน้ำ
อ๋อปิดคลิปวะ
เอาปิดเออไปปิดคลิป
เอาสำหรับคลิปนี้ก็พ่อเสนอนะครับแค่ขอ
สองวัดสองอาราม
ยังพบพอกันคลิปหน้านะครับนะ
พี่น้องเข้าได้วัด
คลิปนี้ก็คลิปไว้ซ้ำนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ไว้พบพอกันคลิปหน้าสวัสดีนะครับ ปิดคลิปให้เพื่อนครับเมื่อกี้นี่ปิดคลิปให้เพื่อน
ว่าว่าที่อันตัดว่าที่ตัดอันว่าที่ตัดเฮ็ดสัน <laughs> มันได้ทายเงาเลยเงาเลย เลยเลยเป็นไรตังเลย
สำหรับของผมสร้างนั่นไพ่พระถ้ำกับ
จะสร้างมัน
มวนต่อไปครับมวนต่อไปบางทีนี่ปิดคลิปให้อันอ่า เป็นยังก่อนหลัง
ช่องวิไลคนบ้านทุ่ง
ช่อง วิไลคนบ้านทุ่งนะครับฝากติดตามเพื่อนน้ำในเด้อนะครับ
ฝากติดตามกันด้วยครับเออ
วิไลคนบ้านทุ่งนะครับช่องใหม่ๆนะครับช่องใหม่
ผมก็ได้คนติดตามสิบคนครับ
นะครับ YouTube ช่องใหม่ ครับ ว่านี่นะครับเจ้าของช่องเพื่อนนะครับ ครับเจ้าของช่องเพื่อนฝากติดตามเพื่อน
ฝากด้วยครับเด้อคนติดตามสิบคนตอนนี้วันพ่อลอยครับฝากติดตามนะครับช่องไม่ไม่ครับสวัสดีครับ
ครับครับฝากติดตามเพื่อนแน่นะครับ ครับ ครับ วิไลคนบ้านทุ่งนะครับเป็นการลังปั่นช่อง YouTube ขึ้นมานะครับ เมื่อนี้กับมามวนน้ำกันนะครับกับวิไลคนบ้านทุ่งนะครับ
กล้องว่าได้ไหมกับหน้ากล้องว่าได้ไหม
ครับวิไลคนบ้านทุ่ง เจ้าของช่องนะครับ เมื่อได้พงมาในช่องสร้างนั่นเพชรพระถ้ำนะครับมามวนครับ
มาไว้มาไว้
จาก เคยลงคลิปสร้าง
เอาไปทักทีบ่
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมามวนมวนนะครับสงกรานต์นะครับ เปลี่ยนมามวนสงกรานต์น้ำกันนะครับ มาถึงถนนใหญ่แล้วครับตอนนี้นะครับ ครับถนนใหญ่ กลางบ้านนะครับกลางบ้าน โอ้ท่านแห่งมวลครับท่านนั้นแห่งมวล ท่านนั้นมวลกันเลยครับทางนั้น ครับมวนกันต่อไปครับ มวนน้ำกันครับมวนน้ำกัน บุญบ้านเฮ้านะครับ ขอภาพคนงามนะครับขอภาพคนงามเนี่ย คนสวยนะครับคนสวย
เฝ้าขวบห้างมาไว้
โอ้ย
นะครับ
น้ำถือกล้องไข่
เครื่องเสียงใหญ่มันไก่สุดนี่
ข้าจะฟ้องเนี่ยละ
เปียกน้ำแล้ว
อีกอีกอีก อ่า
อ่ามาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง อ่าพวก อ่าโชคชัยนะครับอ่าพวกให้ เออตอนนี้นะครับขบวนทีมงาน อ่าทั้ง สองวัดสองบาทสามบาทนะครับสี่บาทนะครับมาได้ขบวนนี้ขบวนเดียว นะครับให้พี่น้อง ได้สอง นะครับ เรียนเชิญบรรดาพี่น้องเขานะครับ ผู้ฮอดผู้สง เดี๋ยวมาได้ทำบุญ สาธุน้ำพวกขาห้าจะภาวนาในละปีนี้
เปียกเบิดละพระเนี่ย <laughs> พระเปียกไปแล้วพระหนาวแล้ว
ก็ได้ดอกอยากเข้าวัดพี่น้องทั้ง อ่าคุณ อ่าทงเจริญ อาซานะครับตอนนี้ขบวนฮัตหอดบ้านโชคชัย น้ำอบน้ำหอม น้ำจิบน้ำเติม น้ำซ่ากาแฟ นะครับ อ่าเครื่องดื่มต่างๆนะครับที่มาบริการญาติพี่น้อง นะครับ ถือว่าเป็นมหาทาน พอได้กำหนด
มวนมวนน้ำกันครับมวนมวนน้ำกันนะครับบุญบ้านเฮ้าเมื่อเดียวนะครับ
ค่าเดินทางแต่ละ ปัจจัย
สงกรานต์บ้านเฮ้านะครับแห่พระ
พี่น้องทานทุกสิ่งทุกอย่าง
นะครับ
น้ำดอกไม้ธูปเทียนทานน้ำน้ำหอม
เพิ่น ก็ เตรียมน้ำเตรียมยังไว้ทาสงพระนะครับสงพระหดพระนะครับแห่พระรอบบ้านนะครับ แห่พระให้ชาวบ้านเขาได้สรงน้ำกันนะครับรอบบ้านนะครับมื้อนี้นะครับช่วงอากาศ ร้อนๆนะครับ ช่วงอากาศร้อนๆ กลับมา แห่พระสรงพระมาม่วนน้ำกันนะครับ
เบสบ่ดังแห้งเต้นดังแห้งก็ได้ดอก
เย็นบ่เย็นบ่ <laughs> หนาวแล้วคือว่าบ่หนาวแล้วหนาวแล้วมันมันเย็นแล้วบัดนี้ มวนมวนนะครับมวนมวนมานี่
อ่าทั้งหน้าเด้อเตรียมน้ำดื่ม แห้งสูบน้ำเอาไว้เด้อ เอาน้ำแข็งแช่ไว้
ครับครับ สู้
เอาขอบคุณขอบใจขอบ
หนาวไป <laughs> เป็นหนาวบ่ <laughs> มันตะบันละบ่
หอมดี
<laughs> ครับครับ
เออมองได้เป็นตะกอนเปลี่ยนเพลงให้ได้เด้อ เออ จังใด เออ
ครับทางเส้นถนนเส้นกลางบ้านครับ ม่วนนะครับทางนี้นะครับ เส้นกลางบ้านนะครับสุด สุดสายเลยนะครับเนี่ยสุดหมู่บ้านเลยนะครับ มีแตะดามน้ำทั้งนั้นเลย ผู้บ่าวผู้สาวเด็กหน่อยเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับเล่นน้ำกัน ครับ ม่วนนะครับนำสายทางบาดบัวให้นะครับเนี่ย บาดบัวให้ มีชีสีชุมชนนะครับบาดบัวให้ มีบาดบัวให้นะครับ แล้วก็โชคชัยท่าช้างทุ่งเจริญนะครับ มีอยู่สี่ชุมชนนะครับ ชุมชนปงไห้ของเฮานะครับแยกออกได้เป็นสี่ชุมชนสี่หมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ขบวน แห่พระเฮากำลัง มาถึงหน้าสถานีตำรวจแล้วครับ หน้าสถานีตำรวจบ้านปงไห้แล้วนะครับ สถานีตำรวจปงไห้นะครับ เพิ่งจะครึ่งนะครับ เพิ่งจะครึ่งหมู่บ้านนะครับ นี่อีกครึ่งนึงนะครับ นะครับ สถานีตำรวจ ภูธรปงไห้นะครับ จุดนี้นะครับ ครับ บ้านเฮากะม่วนซื่นกันนะครับคึกคักนะครับ ถนนเส้นกลางบ้านนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ เพิ่นก็ไปเที่ยวนะครับเนี่ย เป็นว่าขับรถขับลากขับรถขับลากกันไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ วันหยุดยาวนะครับวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับ ม่วนซื่นกันนะครับมื้อนี้นะครับมื้อม่วนมื้อพักผ่อนนะครับ วันหยุดยาววันปีใหม่ไทยนะครับ วันสงกรานต์นะครับ วันที่สิบห้านะครับตอนนี้สิบห้าเมษายนนะครับ จุดนี้ก็จุดหนาโรงพักนะครับหนาโรงพักตำบลปงไห้นะครับ เนี่ย
กินไปเนี่ย
เดี๋ยว ของสองเท่าสิย่างไว้บ่เนี่ย พูดไปพูดกับสิอ้อมมาอีก ฮอดร้านตัดผมกับสิอ้อมมาทางที่บ่เนี่ยทางตลาด ครับ ตัวเด่นนะครับนี่ ตัวตึงตัวตึงพวกให้นะครับเนี่ย แต่งตัวสีสันสุดสวยเลยครับ
มันใจได้น้องมันใจเพียเดี๋ยวว่ามันเงินน้องไอ้บ่มันเคยได้ ด่าได้เพียออกไป
กำลังมาม้วนม้วนกันมานะครับทางผมครับ ครับ รถแห่นะครับ รถแห่หมู่บ้านนะครับ ก็ม้วนๆกันนะครับ บ่ใหญ่บ่ดังซ้ำรถแห่ ของเอ่อเอกชนเพิ่นแหละนะครับเนาะ ของท่านอื่นเพิ่นนะครับก็รถแห่หมู่บ้านของเฮานะครับ มีงานมีการน้ำบ้านก็คันนี้นะครับ ได้เปิดแห่พอได้ม่วนได้ซื่นกันนะครับ ครับม่วนต่อนะครับม่วนต่อ
ลาเอ้น้องสาวคนไทยลาเอ้น้องสาวคนไทยสินกเขาซอยอายแน่นกเขาคอแดงมันเลี้ยงลูกแม่สิไม่แน่ซื้อไว้เห็นแน่ซื้อไม่แน่ซื้อไว้ผิดผิดผิดแนว นางเอ้ยขันอยู่เฮือนบ่มีครูให้ซื้อนกกาเขาอายเอาไปขันรถยังเหงา เด้อยังเหงา สาวเอ้ยขันมานกกาเขาอายขันแต่เศร้ายังพอทำขันแต่คำยังพอแจ้งยังนักน้องนั่นนายแน่ยังน้องนายแน่ เบาบ้านใจขึ้นบ่ไหลมาถอยลงเอาเป็นดินฟ้าเก่าของ